สวัสดีตอนเช้าค่ะท่านผู้ชม ขอต้อนรับสู่แนวโน้มตลาดประจำวันพุธ คุณอมรรัตน์จากห้องซื้อขายจะมาบอกเราเพิ่มเติมเกี่ยวกับพัฒนาการล่าสุด อมรรัตน์
หุ้นทุนของบริษัท Samsung Electronics ลดลงเล็กน้อยในรอบการซื้อขายล่าสุด โดยลดลง ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ เอ็ม เอ ซี ดี กำลังส่งสัญญาณซื้อ หยวนร่วง ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ เทียบกับดอลลาร์ในรอบการซื้อขายล่าสุด indicator วัดความสัมพันธ์ของ อาร์ เอส ไอ ต่อช่วงสูงต่ำบ่งชี้ตลาดโซนการขายมากเกินไป ดอลลาร์รับผลกระทบจาก ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เล็กน้อยเทียบกับเยนในรอบการซื้อขายล่าสุด สัญญาณขายของ เอ็ม เอ ซี ดี สอดคล้องกับการวิเคราะห์ทางเทคนิคโดยรวม ราคาออสซี่ดอลลาร์ส่วนใหญ่ยังคงไม่เปลี่ยนแปลงในรอบการซื้อขายล่าสุด indicator ในการเทรดหรือ เอส ที โอ บ่งชี้ตลาดโซนการซื้อมากเกินไป rebound ของ Bitcoin ทำให้หุ้นการขุดคริปโตอยู่ในหลักสูตรสำหรับประสิทธิภาพรายเดือนที่ดีที่สุดในรอบอย่างน้อยหนึ่งปี ซึ่งช่วยให้คลายความกังวลจากหนี้สินและราคาพลังงานที่กระทบต่อหุ้นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตลาดเอเชียไม่รวมจีนบันทึกการไหลออกสุทธิจากต่างประเทศเป็นครั้งแรกในรอบ หก ปีในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนื่องจากธนาคารกลางรายใหญ่ขึ้นอัตราดอกเบี้ยอย่างแข็งกร้าวเพื่อควบคุมแรงกดดันด้านเงินเฟ้อ เฉลี่ยของดัชนีนิเคอิของญี่ปุ่นจบลงสูงขึ้นโดยดีดตัวขึ้นจากการขาดทุนหนัก สอง ช่วงติดต่อกัน เนื่องจากเงินเยนที่แข็งค่าขึ้นไม่หยุดในช่วงก่อนการตัดสินใจนโยบายที่สำคัญของธนาคารแห่งประเทศญี่ปุ่น การค้าปลีกของสหรัฐอเมริกาจะถูกเผยแพร่ในเวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีรายงานสำรวจภาวะเศรษฐกิจจากเฟดทั้ง สิบสอง เขตในสหรัฐอเมริกาจะถูกเผยแพร่ในเวลา สิบเก้านาฬิกา การใช้กำลังของภาคอุตสาหกรรมของสหรัฐอเมริกาจะถูกเผยแพร่ในเวลา สิบสี่นาฬิกาสิบห้านาที การปรับดอกเบี้ย บี โอ เจ ของญี่ปุ่นจะถูกเผยแพร่ในเวลา สามนาฬิกา นโยบายการเงิน บี โอ เจ ของญี่ปุ่นจะถูกเผยแพร่ในเวลา สามนาฬิกา การจัดเลี้ยงแถลงข่าว บี โอ เจ ของญี่ปุ่นจะถูกเผยแพร่ในเวลา หกนาฬิกา
เราหวังว่าท่านผู้ชมจะเพลิดเพลินไปกับแนวโน้มตลาดในวันพุธ ในนามของพวกเราทุกคนที่นี่ ขออวยพรให้ท่านผู้ชม มีวันซื้อขายที่มีกำไร อย่าลืมเข้าสู่ระบบในวันพรุ่งนี้ เพื่อรับข่าวสารและเหตุการณ์ล่าสุดจากตลาดการเงิน